โรงเรียนของเราวัดราชสัทธาธรรม โปรดจงจำคำนี้
เรียนท่านคณะกรรมการสถานศึกษา คณะผู้ปกครอง โรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาธรรม ที่เคารพทุกท่านครับ และสวัสดีนักเรียน ที่รักทุกคนนะครับ ขณะนี้โรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาธรรม คณะครูอาจารย์มีความห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ในช่วงการระบาดโรคโควิด สิบเก้า ตามที่โรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาธรรม ได้รับนโยบายจากท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์ไพศาลปันแดง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ได้ใช้นโยบาย Learn at Home ก็คือนักเรียนทุกคนต้องเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เรียนรู้อยู่ที่บ้าน สานต่อที่โรงเรียน คณะครูอาจารย์โรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาธรรม มีความตระหนักให้ความสำคัญและเป็นห่วงลูกหลานของท่านอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมสมพงษ์ปานิวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาธรรม ได้มีการประชุมวางแผนครูอยู่ตลอดเวลา และขณะนี้ได้ใช้ระบบโครงการ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน เข้ามาทำงานอย่างเต็มที่ นั่นก็คือให้ครูประจำชั้นได้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างสมบูรณ์ ขณะนี้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้นได้มีการประชุมวางแผนครูทุกท่าน เพื่อสร้างใบงาน ทักษะเสริมความรู้ บทเรียนสั้นๆ ในส่วนของแบบฝึกทักษะนั้นขณะนี้ครูอาจารย์ได้มีการเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว และได้เดินทางไปเยี่ยมนักเรียน พบผู้ปกครอง นำแมสไปแจก นำใบงาน ใบฝึกทักษะต่างๆ และขณะนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่สอง ทุกวันจันทร์ผู้ปกครองกับนักเรียน ก็จะมาโรงเรียนโดยมีการกำหนดระยะเวลาเพื่อที่จะแบ่งช่วงในการที่จะเว้นระยะห่างในการที่จะทำให้นักเรียนไม่มารวมกันอย่างหนาแน่น และหลังจากนั้นเมื่อส่งใบงานเรียบร้อยแล้วก็จะรับงานใหม่ ซึ่งโรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาธรรมได้จัดสถานที่ไว้ต้อนรับผู้ปกครองอย่างดี ดังนั้นในทุกวันจันทร์ผู้ปกครองจะนำนักเรียนมาส่งงานแล้วก็รับงานใหม่ ส่วนจันทร์อังคาร ในส่วนของวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์นั้นครูอาจารย์ก็จะมาทบทวนตรวจงาน และถ้ามีความสงสัยตรงที่ใดก็จะกลับไปเยี่ยมเยียนผู้ปกครองเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับ ดังนั้นแล้ว ท่านผู้ปกครองโปรดให้ความมั่นใจกับคณะครูอาจารย์กับระบบการสอน ของโรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาธรรม ภายใต้สโลแกนโรงเรียนตีนเป็ดต้องเด็ดกว่า เพราะขณะนี้นั้นโรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาธรรม ได้มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง โรงเรียนไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งโรงเรียนมีความรัก มีความห่วงใย ต่อบุตรหลานของท่าน เสมือนลูกหลาน ดังนั้นแล้วผู้ปกครองให้ความมั่นใจและให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเรียนการสอนในช่วง ปิดก็คือระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นก็จะเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ และขณะนี้เชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนก็จะได้พบกับ ครูบาอาจารย์ ได้มีการ ทำใบงาน นะครับ แบบฝึกต่างๆ ซึ่งขณะนี้โรงเรียนวัดราษฎร์ธรรม ก็จะดำเนิน การทุกสัปดาห์ประชุม สรุปผลโดยใช้หลักการทำงาน พี ดี ซี เอ นะครับ รักลูกหลานเหมือนลูกของตัวเอง นะครับ แล้วก็เยี่ยมเยียน สามสารทุกข์สุขดิบกับผู้ปกครองโดยไม่ได้ห่าง ดังนั้นแล้ว ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ในระบบการเรียนรู้ของระบบประถมนั้นอาจจะมีข้อบกพร่องอยู่บ้างในส่วนของ ไอ ซี ที แต่ทางครูอาจารย์ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะใช้ฝึก ใบงาน อาจจะเรียนรู้ทางโปรแกรมต่างๆ แต่ก็ทำในส่วนของ แบบง่ายๆนะครับ ก็ขอให้ผู้ปกครองเชื่อมั่นว่าการเรียนรู้ของเรานั้น เรียนทันกับโรงเรียนอื่น และมีความมาตรฐาน อย่างเพียงพอครับ สุดท้ายนี้ คณะ กรรมการสถานศึกษาครูอาจารย์ ของโรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาธรรม นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนักเรียน ที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียน และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเรียนรู้นี้ก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่นและนักเรียน การเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับ สวัสดีครับ